สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับในรายวิชาการงานอาชีพ งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับ จะมีวันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์และวงจรไฟฟ้ากำลังนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการเรียนนะครับมีดังต่อไปนี้ครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นอ่า consumer unit นะครับก็คือ consumer unit ตัวนี้นะครับจะใช้ในการตัดต่ออ่าไฟเฉยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทดลองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เป็นเบรกเกอร์หลักแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อย ครับต่อมานะครับมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นสายสายต่อออกมาจากเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ มาที่เต้ารับหรือหรือเราจะเรียกว่าเป็นวงจรไฟฟ้ากำลังนะครับ เต้ารับตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับจ่ายไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับต่อมาก็ดูสายนี้นะครับสายตรงนี้ สายตรงนี้จะต่อออกมาจากอ่าต่อพ่วงออกมาจากอ่าในส่วนของเต้ารับนะครับก็คือ จะมีทั้งสองเส้นนะครับจะมีเส้นลายแล้วก็นิวตรอน อ่าที่ครูเคยสอนไปแล้วนะครับเส้นลายมันจะมีไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวครูลองวัดให้ดูนะครับอันนี้ครูเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะ อ่า วัดให้ดูนะครับ อ่าเห็น สังเกตว่าจะเห็นไฟนะครับไฟที่อ่า ไฟควงวัดไฟนะครับแสดงว่าเส้นนั้นเป็นเส้นลาย อ่า อ่าลองวัดสีน้ำเงินสีฟ้ากันดูอ่าไม่เห็นไฟนะครับแสดงว่าเส้นนี้เป็นเส้นนิวตัน ที่จริงนะครับมันจะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือจะเป็นเส้นกราวแต่วันนี้ครูจะจำลองแค่สองเส้นก็คือเส้นลายแล้วก็เส้นนิวตันนะครับ อ่ามาดูในส่วนของวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์กันบ้างว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่าอันดับแรกก็คือนะครับ อ่าจะเป็นสวิตช์อ่าสวิตช์นะครับตัวนี้ อ่า เป็นสวิตช์อ่าทำหน้าที่ตัดต่อนะครับตัดต่อไฟ อ่าเดี๋ยวครูแกะให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้ครูได้เอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับก่อนที่เราจะทำการปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเราต้องเอาเบรกเกอร์ลงก่อนดูในส่วนของสวิตช์ อ่าเห็นไหมครับ อ่าสวิตช์ก็จะมีแค่สายเข้าแล้วก็สายออกนะครับก็คือทำหน้าที่ อ่าตัดต่อวงจรเฉยๆนะครับ อ่าเมื่อเรากดเปิดนะครับกดตัวกดเปิดตรงนี้อ่าจะทำให้หน้าทองแดงนะครับสัมผัสกันอ่าทำให้เกิดการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวครูประกอบเข้ากลับที่เดิมนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับ หลังจากต่อจากสวิตช์นะครับ อ่า สายจะมีสายไฟนะครับ ต่อไปที่อ่าอันนี้เรียกว่าบัลลาด อ่าบัลลาดนะครับทำหน้าที่แปลงอ่าแรงดันไฟฟ้านะครับ ให้คงที่ อ่าเพื่อให้เหมาะสมกับอ่าการใช้งานของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ อ่าอันนี้เข้านะครับ เข้าตัวนี้ออก อ่าหลังจากนั้นออกจากบัลลาดนะครับ ก็จะไปเข้าที่อ่าขั้ว ขั้วตรงนี้นะครับของอ่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ ซึ่งหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับอ่า มันจะมีสองขั้ว อ่าเส้นหนึ่งก็จะเอาเข้าอีกเส้นขั้วหนึ่งนะครับอ่า ตัวนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะต่อต่อต่อไปที่ไหน อ่า ต่อมาตรงนี้นะครับ ต่อมาที่สตาร์เตอร์นะครับทำหน้าที่อ่าช่วยให้ช่วยหลอดนะครับ ช่วยให้หลอดเกิดการอ่านำกระแสไหลผ่านหลอดนะครับ เพื่อให้หลอดเกิดการติดนะครับ สังเกตว่าสตาร์เตอร์นะครับจะต่ออ่า ต่อขนานนะครับ จะต่อขนานกับอ่า หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ เพราะว่ามันทำหน้าที่แค่ช่วยในการ อ่าทำให้หลอดเกิดการนำกระแสเท่านั้น เมื่อหลอดมันอ่าเกิด เมื่อไอประหลอดนะครับ ในหลอดเนี่ยมันเกิด มันมีความร้อนที่เหมาะสมนะครับ จะทำให้อ่าสตาร์เตอร์นะครับ หยุดการทำงานลง เดี๋ยวประกอบหลอดเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะเมื่อสตาร์เตอร์นะครับ หยุดการทำงานนะครับบัลลาดจะทำหน้าที่ในการปรับแรงดันนะครับทำให้หลอดมันสามารถทำงานได้ตามปกติ อ่ะเรามาถึงตรงนี้นะครับมาอีกขั้วหนึ่งของ อ่าในส่วนของไอหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเส้นสีฟ้านะครับ จะเป็น สาย neutral อ่าเพื่อให้มันครบวงจรนะครับ อ่า neutral ที่ต่อออกจากอ่าในส่วนของ อ่าเบรกเกอร์ลูกย่อยหรือว่าจุดต่อไฟนะครับ อ่า นี้นะครับ อ่ามาเข้าที่ connector แล้วก็เข้าที่ อ่าขั้วอีกขั้วหนึ่งของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ อ่าต่อไปนะครับจะทำการทดลองนะครับจะทำลองจ่ายไฟให้กับวงจรดู เอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับ อ่ะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ จะสังเกตว่าสตาร์เตอร์นะครับจะทำหน้าที่ของมัน ช่วยให้หลอดนะครับเกิด ช่วยให้หลอดเกิดการ นำกระแสได้ ทีนี้ เราลองถอดสตาร์เตอร์ออกดู เราลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ไม่ติดนะครับ ลองอีกครั้งนะครับ มา สตาร์เตอร์นะครับ อ่านักเรียนคิดว่าถ้าครูถอดสตาร์เตอร์ออกตอนนี้หลอดมันจะ อ่าสว่างอยู่ไหมอ่าเดี๋ยวครูลองดูนะครับ อ่าถอดออกอ่าเมื่อเราถอดออกตอนที่หลอดมันติดอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันสตาร์เตอร์มันได้ตัดการทำงานไปแล้วเพราะว่าบัลลาสต์มันทำหน้าที่แทนสตาร์เตอร์แล้วก็คือจ่ายกระแสไฟให้กับวงจรปกติ นะครับมาในส่วนของอ่าวงจรไฟฟ้ากำลังนะครับ วงจรไฟฟ้ากำลังก็คือในส่วนของ อ่าเราจะคุ้นหูว่าเป็นพวกปลั๊กใช่ไหมแต่ที่จริงอ่าเราจะเรียกว่าเต้ารับนะครับเป็นเต้ารับตัวนี้ อ่าจะมีทั้งหมดอ่าตัวนี้จะมี ทั้งหมดสามรูนะครับได้แก่ line neutral แล้วก็ ground นะครับ ซึ่งทั้งสามรูนี่ จะเป็นอ่า อ่าเต้ารับนะครับที่ต่อ อ่าที่ได้รับไฟนะครับมาจากสายไฟจากเบรกเกอร์นะครับลูกย่อยตัวนี้ อ่าเบรกเกอร์ลูกย่อยจ่ายมาให้กับเต้ารับนะครับ อ่าหน้าตา หน้าตานะครับตัวนี้จะเป็นแกะออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังของอ่าเต้ารับก็จะระบุขั้วชัดเจนว่าให้ต่อ อ่าเส้นไหนบ้าง อ่าก็จะมีลาย เส้นลายนะครับเส้น neutral แล้วก็เส้น ground ครับ อ่าสำหรับวงจรอ่าในส่วนของอ่าวงจรไฟฟ้ากำลังก็ไม่มีอะไรครับก็มีเพียงเท่านี้ครับใช้สำหรับการอ่าใช้สำหรับจ่ายไฟฟ้าให้กับอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปครับสำหรับวงจร ไฟฟ้ากำลังและวงจร หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใน เรื่องต่อไปครับสวัสดีครับ